花火。
เคยมีคำกล่าวว่า หากจะหาผู้ชายที่สมบูรณ์แบบและ perfect บนโลกใบนี้ ก็คงจะมีแค่ในนิยายหรือหนังสือการ์ตูนเท่านั้น ใช่ มันก็อาจจะเป็นความจริง แต่สมมตินะสมมติ ถ้าผู้ชายในการ์ตูนที่ทั้งหล่อทั้ง perfect มายืนอยู่ตรงหน้าในระยะไม่กี่เมตร และกำลังเอ่ยปากขอคุณเป็นแฟน คุณจะทำอย่างไร แน่นอนว่าคงไม่มีใครปฏิเสธ ข้อเสนอสุดพิเศษนี้ไปได้หรอก แค่มโนก็สนุกแล้วใช่ไหมล่ะ แล้ว list นี้ก็ขอเอาใจสาวๆกันสักหน่อย กับ ห้า ตัวละครชาย ที่คุณจะไม่มีทางปฏิเสธอย่างแน่นอน ถ้าหากว่าเขาขอคุณเป็นแฟน แล้วก่อนจะไปรับชมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วย เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่จาก channel นี้ และถ้าหากว่าพร้อมแล้ว ก็ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วครับ
ขอโทษนะ ทาคิชิมะ เกือบจะให้นายกินของอันตรายรสชาติแย่ๆแล้วล่ะ
นั่นน่ะ ฉันอยากกิน
ถ้าพูดถึงชายที่เป็นที่หนึ่งในทุกด้าน ไม่ว่าจะด้านการเรียนหรือด้านไหนๆ เขาเกิดมาเพื่อเป็น number one อย่างแท้จริง แม้แต่ใน list นี้ เขาก็ยังเป็นคนแรกเลย ถ้าไม่พูดถึงเห็นทีจะไม่ได้กับชายคนนี้ทาคิชิมะเค ชายที่คุณจะไม่มีทางปฏิเสธ ถ้าหากเขาทำหน้าเขินๆแล้วเดินมาบอกรัก พร้อมกับขอคุณเป็นแฟน ด้วยความหล่อเหลาอันทรงเสน่ห์ มาพร้อมกับความสามารถ ที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็เป็นที่หนึ่งอยู่เสมอทั้งด้านการเรียน ด้านกีฬา ด้านความรวย แล้วที่สำคัญ ด้านความใส่ใจคนที่เขาแคร์ เขาก็ยังให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง เห็นไหมว่าเขาเกิดมาเพื่อเป็นที่หนึ่งอย่างแท้จริง นอกจากเขาจะเป็นที่หนึ่งในแต่ละด้าน เขาก็ยังเป็นคนแรกที่จะปกป้องคุณ ยามเมื่อเจอกับอันตรายหรือเรื่องหนักใจ ด้วยทักษะการต่อสู้ที่เป็นเลิศ และเป็นผู้ให้คำปรึกษาที่ดีในยามที่คุณเจอเรื่องร้ายๆ พร้อมทั้งยังหาวิธีแก้ไขและอยู่เคียงข้าง คอยช่วยเหลือค้ำจุนให้ฝ่าวิกฤตไปได้ แถมเรียกว่าถ้าได้เป็นแฟนกับเขาก็ยังสบายไปทั้งชาติ เพราะเขาคือทายาทอันดับหนึ่งของบริษัทที่มีเงินมากมายใช้จนไม่รู้จะหมดยังไง แต่แน่นอนว่าเขาเองก็มีข้อเสียอยู่บ้าง คือการเป็นคนปากแข็งไปหน่อย กว่าจะพูดประโยคเลี่ยนๆได้ ก็อาจจะใช้เวลาสักนิดนึง แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็เป็นคนรักจริงแหละนะ แล้วก็มีโมเมนต์หวานๆอยู่บ้าง หากจะหาแฟนที่เหมือนกับเป็นพ่อบ้าน คอยรับใช้ปรนนิบัติทุกอย่าง มิเคซึคามิโซชิ ก็จะเป็นพ่อบ้านจำเป็นที่คอยรับใช้คุณในทุกๆเรื่อง ถ้าคุณได้เขาเป็นแฟน คุณจะเป็นเหมือนดั่งคุณหนูผู้อยู่ในคฤหาสน์อันสูงเสียดฟ้า เพราะชายคนนี้จะตามติดรับใช้และคอยเอาใจ จนกว่าคุณที่เป็นคุณหนูจะพอพระทัย อย่าปฏิเสธถ้ายังไม่รู้จักกันดีพอ กับมิเคซึคามิโซชิ ชายผู้จะภักดีแล้วซื่อสัตย์กับคุณไปตลอดกาล พร้อมทั้งจะทำตามทุกคำสั่ง แม้ว่าคุณจะสั่งให้เขารออยู่หน้าประตู เขาก็จะรออย่างไม่มีคำทงคำถาม เหมือนสุนัขที่รอคอยเจ้านาย แม้ว่าจะผ่านเป็นวัน เป็นคืนเป็นเดือนหรือเป็นปี ถ้าบอกให้เขารอ เขาก็จะรอ ไม่รู้ว่านี่คือความซื่อสัตย์หรืออ่อนต่อโลกกันแน่ แต่เขาก็เป็นคนอย่างนี้จริงๆนั่นละ นอกจากความภักดีแล้ว เขาก็ยังเป็นคนที่ใส่ใจทุกรายละเอียด แม้แต่ดีเทลเล็กๆ อย่างคุณชอบอะไร สีอะไรคือสีโปรด ชอบอาหารรสชาติแบบไหน สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เขาใส่ใจและจดจำได้ดี เพื่อที่จะคอยเอาใจคุณ แล้วที่สำคัญ เขาก็ยังคอยเป็นที่พึ่งพาที่ปรึกษา ในยามที่คุณนั้นต้องการ อาจจะมีบางครั้งที่เขาทำตัวน่ารำคาญไปบ้าง แล้วก็อาจจะขี้น้อยใจไปหน่อย แต่ด้วยความน่ารักอันอ่อนต่อโลก ก็จะทำให้คุณลืมความน่ารำคาญนั้นไปเลย ถ้าอยากได้รับการดูแลและใส่ใจเป็นพิเศษ ชายผู้นี้ก็พร้อมจะปฏิบัติรับใช้คุณ แบบ full service ของพ่อบ้านจำเป็น
どいて。行こっか。ドア直しといてね。
ถ้าจะให้ฉายาอะไรสักหนึ่งฉายาแก่ชายคนนี้ ก็คงจะเป็นฉายาอย่างคนเก่งฟ้าประทาน ที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดู perfect ไปหมด และมีความสามารถที่ทำได้ซะทุกอย่าง ดังความเก่งที่สวงสวรรค์ประทานลงมาให้ แก่ชายที่มีชื่อว่าอุซุอิทาคุมิ ชายที่พูดได้ว่ามีความเก่งเหมือนเคจากอันดับแรก และมีความเอาใจใส่แบบสุดๆ เหมือนมิเคซึคามิจากอันดับสอง เรียกได้ว่าก็เหมือนเอาสองตัวละครนี้รวมกัน จนเกิดเป็นตัวละครอย่างทาคุมิ และถ้าพูดถึงเรื่องความสามารถ ผมก็เชื่อว่าเขาเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถล้นเหลือไม่แพ้ใครในลิสต์นี้ ไม่ว่าจะเรื่องเรียนดีกีฬาเด่น เขาเองก็เก่งจนถึงขั้นอัจฉริยะ ในแบบที่ว่าไม่ว่าใครก็ตามที่มาสอนเขา จะต้องโบกมือ bye bye ลาก่อน เพราะไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาสอนดี แถมเขายังถนัดกีฬาทุกประเภท ไม่ว่าจะกีฬาที่ต้องใช้หัวคิดเป็นหลักอย่างหมากรุก หรือกีฬาที่ต้องใช้แรงอย่างวิ่งแข่ง แถม skill ในการทำอาหารก็ยังเป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร เรียกได้ว่ายืน fight กับโซมะก็ยังไหว วงเล็บถ้าหากได้ fight กันล่ะนะ แล้วถ้าพูดถึงด้านความใส่ใจคนที่จะมาเป็นแฟน เขาเองก็ไม่แพ้มิเคซึคาเมะที่ใส่ใจทุกรายละเอียดต่างๆได้ดี แม้ว่าคุณไม่บอกเขาในทุกเรื่อง เขาก็จะใช้ความช่างสังเกต และความใส่ใจที่เขามีดูแลคุณ และที่สำคัญ เขาก็พร้อมปรากฏตัวเป็นคนแรกเสมอ ยามที่คุณมีเรื่องทุกข์ใจ อาจจะเห็นว่าผู้ชายคนนี้เก็บอาการเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูด ดูเป็นคนไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่ ถ้าคิดอย่างนั้นก็อยากให้เปลี่ยนความคิด เพราะเขาคือสายรุกเต็มที่ ที่พร้อมจะโรแมนติกกับคุณในทุกที่ทุกโอกาส แถมยังเป็นสายเปย์ตัวพ่ออีกต่างหาก ส่วนเรื่องรักเดียวใจเดียวก็ไม่ต้องห่วง แม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกันเป็นหมื่นกิโลเมตร เขาก็จะไม่มีใครนอกจากคุณ ถ้าคิดจะหาแฟนที่ดีอย่างที่กล่าวมา ขอให้นึกถึงอุซึอิทาคุมิ ถ้าอยากรู้สึกว่าเป็นเจ้าหญิง ก็คงต้องหาเจ้าชายสักคนมาเคียงข้าง และถ้ายังไม่รู้จะหาใครดี ก็ขอแนะนำองค์ชายเซนวิทาเรีย องค์ชายที่พร้อมจะไปยืนอยู่ตรงหน้าคุณ ในยามที่ต้องการ นี่คือผู้ชายแสนดีในอุดมคติที่หลายคนต่างหมายปอง เพราะเขามีครบทุกด้านที่หลายคนทวินหา โดยที่ไม่ขาดไม่เกิน ไม่มากไม่น้อย เขาอาจจะเป็นคนที่ดูเย็นชาในบางครั้ง แต่เวลาที่เขาใกล้คนที่เขารัก เขาก็จะทำตัวเขินอายแบบผิดแปลก และในยามที่คุณเหนื่อยล้า อยากได้อ้อมกอดจากใครสักคน เขาก็จะกลายเป็นคนนั้น เป็นคนที่โอบกอดคุณ และยื่นหน้ามายิ้มให้กำลังใจ หรือในยามที่คุณพ่ายแพ้ เขาก็พร้อมจะจับมือคุณ พยุงให้คุณลุกขึ้นสู้กับปัญหาจนชนะ และบางครั้งบางคราว ในยามที่คุณร้องไห้ เขาก็จะเป็นคนคอยปลอบประโลม พร้อมกับอยู่เคียงข้าง เขาเปรียบเสมือนแสงอาทิตย์ในยามรุ่งอรุณ ที่พร้อมมอบความสดใสก่อนเริ่มวันใหม่ แต่ในขณะเดียวกัน เขาเองก็เป็นดั่งจันทราในยามค่ำคืน ที่คอยอยู่เคียงข้างแล้วสาดแสงในยามที่คุณเหงา อาจจะพูดได้ว่า เขาคือผู้ชายแสนโรแมนติก ที่ดูแลอย่างไม่ขาด และพร้อมจะใส่ใจคุณ
ฉันคงจะได้เจอเธอบ้างใช่ไหม ช่วงปิดเทอมหน้าร้อนก็ยังได้เจอคุโรนุมะสินะ
ถ้าอยากได้แฟนที่เวลาอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกเป็นตัวของตัวเองแบบสุดๆ โซตะคาเซฮายะ ก็จะเป็นผู้ชายที่ทำให้คุณผ่อนคลาย ไปด้วยความอ่อนโยนและสดใสของเขา เขาคือเด็กหนุ่มร่าเริงสดใสจิตใจดี และยังเป็นมิตรกับทุกคน ด้วยความที่เขาเป็นคนอย่างนั้น ก็ทำให้เขาใส่ใจทุกคนโดยไม่มีการแบ่งแยก ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย มันก็มีอยู่บ่อยครั้งที่มีผู้หญิงเข้ามาหลงเสน่ห์ในความเป็นสุภาพบุรุษแสนใจดี แต่แน่นอนว่าทุกครั้ง เขาก็ไม่ได้คิดอะไรเกินเลย เว้นแต่ว่าหากคุณเป็นคนที่เขาสนใจจริงๆ คุณก็จะได้รับการดูแลในมุมมองพิเศษ ด้วยความที่เขาเป็นคนแคร์คนมากๆ เขาก็จะแคร์คุณมากๆเช่นกัน ไม่ว่าจะแคร์ความรู้สึกคุณ แคร์ว่าคุณจะอึดอัดใจหรือไม่ ที่ต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้ หากว่าคุณไม่ชอบ เขาก็ไม่บังคับหากว่าคุณลำบากใจ เขาก็จะทำให้คุณสบายใจ ด้วยรอยยิ้มและความสดใสของเขา นอกจากเขาจะเป็นผู้ชายช่าง take care เขาก็ยังเป็นที่ปรึกษาที่ดี ในคราวที่คุณเจอกับเรื่องร้าย หรือเจอกับปัญหา แถมยังเป็นอาสาสมัครที่คอยช่วยเหลือคุณในทุกปัญหาที่คุณเจอ ถ้าอยากได้แฟนที่เหมือนกับเป็น keeper คอยดูแลอย่างไม่ห่างห่วงใยอย่างไม่ขาด ขอให้นึกถึงผู้ชายคนนี้ เอาล่ะก็คงจะหมดเวลาของผม เอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า และก่อนจะจากกัน ผมขอถามเล่นๆว่า ในบรรดาผู้ชายทั้งห้าคนนี้ คุณอยากได้ใครเป็นแฟนมากที่สุด ให้เลือกแค่คนเดียวนะ อย่าโลภมาก และเอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ